สวัสดีครับ ผมแสบสลักหักนะครับ นี่ครับมาดูที่โรงเรียนนะครับ นี่ครับวันนั้นยังมาไม่ได้เลย ตอนนี้วิ่งแช่มเลย ไป หารับประทานอาหาร โอ้ยจะไปไหนน่ะ
ไม่ไปด้วยข้าว
ฮะ
ไปไป
เอาไม่ไปจะไปไหนอ่ะ โอ้โห หอมาทำไมตู่ <laughs> นี่ครับฝั่งโน้นแต่งเสร็จแล้วครับ แรงมากครับคันนี้ครับ ก็ได้เวลาพักเที่ยงแล้วนะครับ บายบายบาย
อะไรสวัสดีเลย
มาอีกคันแล้วครับไม่รู้จะตามมาอีกหรือเปล่าไม่รู้ครับ
ไม้ปิ้งไก่
นี่ครับ
ไม้ปิ้งไก่ร้อยละสี่สิบบาท
จะเลิก จะเลิกเป็นนายหน้าแล้วครับ จะเหลาไม้ปิ้งไก่แล้วครับ
ร้อยละสี่สิบบาท อืม ก็จะรู้อันดับปีนาปีไหนอ่ะแต่โอ้ย
<laughs>
คุณทั่วนาทั่วในเลยแน่
อะไรเคย
ปีนาปีไหน
<laughs> ว่าไม่โคก็เคยเนี่ยเนาะ
แล้วก็ขึ้นตะโกน
<laughs> โอ้บดตุงท้ายของอาเต็มเป็นท้ายนู่นเคยหลักเปรี้ยวเลย
ข้าหอ คุ้มค่าหอเลย คุ้มจะพี่จ้ำตู้ไหมเนาะ
มาปีใบชนะมูลชนะเมยมานู่
ถ่ายรู้
แต่ชาตินั่นท้ายโจลงเปรี้ยวแต่มันโซ่เคยเนี่ยมานู่นตะลุรถเนาะ เจ็บนำมาแสดงครูนชนะตัวมัน
เออตุ้ง แต่ในหน้าเจ๊เจ้ารับในหน้ารับอำเภอ
โอ้
ในหน้ารับตำบลในหน้าตัว
<laughs> ก็รู้เรื่องความเคาะกินเจ้าน้อง เจ้ากินมือ
ในหน้าผู้โซ่หน้าเต๋
เมียนมวยเลยเนาะ เน้นเจียบซอ
รับโซ่
ติดไหมครับเนี่ยอยู่ไหม โอ้ไม่อยู่ครับ เรื่องอะไรจะอยู่
เฮ้ยยี่เอ้ย ห้ายี่ลือสัน ยี่ โอ้ โอ้
สบายสบาย
ตักเต้เต้
ก็ขอจบคลิปในเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสอแสบสลาคังด้วยนะครับสวัสดีครับ